ล่าสุดมันมีเหตุการณ์อะไร เพราะว่าเห็นเพจนางงามเอาไปลงคลิปอะเล่าให้ฟัง
ค่ะก็ เป็นเรื่องปกติไหมที่นางงามจะไม่พอใจเกี่ยวกับผลการตัดสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อือฮึ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปอะนะคะคือน้องเนี่ยไม่พอใจในผลตัดสินที่น้องตกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอรอบตัดไปเนี่ยมันเป็นรอบของ
อือฮึ
swimming suit
อือฮึ
เขาก็เอาชุด swimming suit ไปซ่อน
อะฮะ
แล้วเขาก็บอกเขาไม่ออกมาเราก็เลยหาชุด swimming suit เนี่ยให้เขาใส่เขาก็บอกเขาไม่ออกคือเขาจะไม่แบบไม่แสดงต่ออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าถ้า
ถือให้จ๊อบจ๊อบด้วยอ่า อืม
you ไม่แสดง you go ได้เลย you go home ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็ไปบอกประเทศอื่นว่าเออไม่ต้องออกนะ
อือฮึ
คุณตกรอบไปแล้วคุณไม่ต้องออกเลยไม่ต้องไม่ต้องทำโชว์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าเอ้ย
อืม
you ไม่โอเค you ออกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนางไม่พอใจนางก็เลยเขวี้ยงของใส่หนู
อือฮึ อือฮึ
อาจจะไม่เห็นในคลิป <laughs> เขวี้ยงของใส่หนูแล้วก็ เดินเข้ามานั่นแหละค่ะแล้วก็พอดีโชคดีที่มีพี่ๆทิฟฟานี่คอยแบบช่วยกันแล้วก็มีน้องซานเวียดนามกอดอยู่ที่เห็นในคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆมีทิฟฟานี่ด้วยแล้วก็นักแสดงทิฟฟานี่ทุกคนที่แบบว่าช่วยเอสมอนนะคะแล้วก็จะบอกว่าเราก็โชคดีที่สติดี
กระเทยฉี่ปะ กระเทยฉี่ปะ อือฮึ
มากที่แบบไม่ได้ทำอะไรออกไปแล้วก็คิดว่าตัวเองมีวุฒิภาวะประมาณหนึ่งแล้วก็มาเป็นผู้จัดการกองประกวดด้วยค่ะก็เลย คิดว่าเรานิ่งจะดีกว่าเพื่อเอ่อชื่อเสียงขององค์กรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อือฮึ แล้วทางผู้ใหญ่เราได้พูดประเด็นนี้ไหม
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดคุยนะคะแต่ก็มีคุณจ๋าโทรมาเลยว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่า
รู้เรื่องแล้ว
อะฮะ
ขอให้งานมันจบก่อนแล้วก็ให้โฟกัสที่คนที่มงก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยขอให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดีกว่าว่า ปีหน้ามาเลจะต้องส่ง อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอสมอนคิดว่าให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วก็เอสมอนเป็นส่วนประกอบหนึ่งก็อย่างที่คนเห็นว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะเอสมอนก็เดินออกมาเชิญรางวัลก็ยังยิ้มแย้มปกติใช่
อือฮึ แปลว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดก่อนที่เอสม่อนจะออกมาเชิญรางวัล
ใช่ค่ะใช่ค่ะเกิดก่อนค่ะใช่เกิดก่อน
อือฮึ
ใช่ค่ะตอนรอบชุดว่ายน้ำพอประกาศปุ๊บนางก็
จะเชิญ
ปี๊ดแตกเลยแล้วก็ตอนนี้น้องก็ตั้งป้อมไลฟ์สดอยู่พร้อมรอเอสมอนเข้าไปแต่ว่าทีมงานก็ไม่ให้เอสมอนเข้าไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็แปลว่าทางทางนู้นยังรอเราอยู่
ป้อมไลฟ์สด เราก็ไลฟ์สดยังไม่จบหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเขาไม่เขาไม่พอใจเป็นอย่างมากใช
อือฮึ
เขาไม่ยอมประมาณ
่ใช่ไม่ยอมใช่ค่ะแต่ว่าก็
อ้าวแล้ว
ก็โอเคปล่อยไปค่ะใช่
หลังจากนี้เราจะมีมาตรทางกองจะมีมาตรการกับทางทางนั้นยังไง
ก็เอสมอนคิดว่าผู้ใหญ่คงจะเข้มงวดเกี่ยวกับผู้เข้าประกวดมากขึ้นอะนะคะแล้วก็จริงๆไม่ใช่ว่าเราไม่เข้มงวดในในปีก่อนๆนะเราคัดมาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหตุฉุกเฉินแหละด้วยความนางคงมีภาวะจิตใจที่อาจจะไม่เข้มแข็งพอกับผลตัดสินนางก็คงแบบ
อือฮึ อือฮึ
เสียใจมากๆสำหรับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อือฮึ แล้วประเทศประเทศอื่นๆนะครับมา
ประเด็นอื่นก็ก็
ยังไงครับตกใจหรืออะไรกันไหม
ก็คือถ้าไม่ไม่เข้ารอบก็ร้องไห้ปกติแต่ว่านางเหมือนแบบอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยคงคงแบบ
อือฮึ
ใช่คงแบบช็อกกับผลตัดสินอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อือฮึ ตอนนั้นตกใจไหมที่แบบมันมีเป็นเหตุการณ์นี้เกิด
ตกใจค่ะ ตกใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าตกใจมากแล้วก็อารมณ์ขึ้นอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติเนาะเวลาเราโดนอะไรฟาดแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
ก็โชคดีที่ ยับยั้งชั่งใจทันแล้วก็ไม่ได้แสดงอะไรออกไป
อือฮึแล้วแล้วพอทราบดราม่าของ
มิสอินเดียไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นยังวีนอยู่เนี่ย
ก็พอพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะก็มีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นก็คือมี เอ่อ คนเนี่ยไปบอกนางงามประเทศอื่นที่ตกรอบว่า คุณไม่ต้องออกไป
อ๋อ
ไม่ต้องใส่ชุดราตรี ไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำทุกคนหยุดเลย
อ๋อ
หยุด go ให้แบบว่าคนที่เข้ารอบเขา run ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเอสม่อนเป็นคนคุมงาน อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดันออก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใช่ มันข้างหลังค่อนข้างซับซ้อน ใช่
อือฮึ
อืม <chuckles>
แล้วอยากบอกอะไรกับรุ่นต่อไปไหมว่าต้อง
แต่ก็ ค่ะ ก็จริง ๆ ก็เอสม่อนว่ามันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะแหละว่า ว่าหน้างานจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นทุกเวทีแหละ ก็ต้องยอมรับกับผลตัดสินที่เกิดขึ้นแล้วกันอะนะคะ ใช่ ๆ